สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มือนี้เฮามาเล่นงานจิ๋วๆงานย่อมเยาครับพี่น้องครับเบิ้งขนาดแหนะครับเด้อนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับนี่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 เผาแห เออแล้วมาหาอ้นวีดปุ๊บ <laughs> สุดตัวนี้ครับพี่น้องครับเออ แหปืนนี่เป็นแหใหม่นะครับเด้อพี่น้องเด้อจ้อมกันยังคาอยู่เห็นบ่นั่นดำๆมันบ่ทันได้ปาดเลยแหพื้นนี่ เขาเรียกได้ว่าเล่นเล่นเป็นงานย่อมเยาครับสำหรับงานมื้อนี้ เอาเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับเนาะหมายนี่พี่น้องของคุณหนาคุณตากันดีเอาแน่เหมือนครับเด้อ เห็นไหมครับมันเป็น มันเป็นปอดแล้วก็เป็นโกบัว นะครับนี่คือไม้คุณตาเฮานะครับไม้นี่เฮา บ่ต้องบอกนะครับเนาะว่าอยู่หม่องใดเฮามากันเรื่อยอยู่ครับกับพี่น้องพอเดาได้อยู่นะครับเนาะว่าเป็นป้าอีหยัง <laughs> ถึงพี่น้องที่ติดตามใหม่นะครับเนาะพี่น้องลองเดาๆเบิ่งครับว่าไม้สิเป็นป้าอีหยังครับนี่ นี่ทางทางหน้าเป็นบัวชมพูแล้วทางนี้เป็นปอดผักตบชวาอย่างเดียวเลยครับ เอา ตอนนี้ใส่แฮเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปเริ่มไล่ปลากันเลย มาครับเด้อพี่น้องครับมาไล่ปลากันนะครับเด้อ ลุยกันแล้วครับไล่บ่ได้ไล่ใกล้นะครับเด้อไล่เอาแคบๆเลยครับ นี่เห็นมั้นั่นเอาทั้งบุญเพิ่นถึงลักด่างเหรอ นี่ครับแต่มาอุ่นนี่มันสินาเนี่ยถ้าบุญมันสิแป้นนะครับเด้อเป็นใบบัวอย่างเดียวถ้าอุ่นเป็นปอดครับยางโคมเอา เบิ่งครับอุปสรรคมื้อนี้ อ่าขันจะสี่ปลาจนนะครับพวกปลาจนปลาขอนมักอยู่มักอยู่เลยปลาดุกดูสิครับ ครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเด้อ อะไรมาจดเดทเอาตะข่ายอันปิดไปแล้วครับอ้าวเหยียบถือว่าปลาต้องครับ เออเหยียบถือตั้งแต่ตอนปิดเลยครับ โอ้ถือว่าได้เหยียบเหยียบเร็วแห้งเลย หลังมาปืบปิดปืบเหยียบปั๊บเลยนี่ เอานะครับตอนนี้มีปลาใหญ่อยู่ถ่ายแหนะครับเด้ออนอนมาตรวจสอบแหนะครับนี่นี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ ถ้าอนเหยียบไปปึ๊บถ้ายังแหยังดีอยู่แสดงว่าอยู่นะครับเด้อ มารอดูมั้ยครับนี่ น่าสีอยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ โอเคครับอยู่อยู่นะครับเด้อ อยู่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  แหยังดีอยู่ แต่ตอนนี้พันนะครับแหเท่าอยู่ครับเด้อ บุหัวเป็นปลาสะดงปลาคอใหญ่ครับเด้อนี่บ่บ่อยากตากนี่อยู่โซนนี่ครับนี่ตั้มอยู่นี่เนี่ยมา น้ำผงกระจายเลยครับเนี่ยมาโซนนี่ ถ้ามันอันนั้นล่ะ แต่อนเอาตีนลงไปทดสอบเบิ่ง ตีนแหเฮายังยังถึงดินอยู่ครับแสดงว่าบ่ทันไปใส่ มองว่าคงสิบ่ออกมาบริเวณรอบนอกนะครับเนาะแต่ออกมารอบนอกปุ๊บอันนี้คือความหวาดเสียวนะครับเพราะว่าด่างเฮามันเป็นมันเป็นกำแพงตั้งลงซื่อๆเลยครับมันบ่มีเผา ฮะ <laughs> ว่าแต่ได้ป้ายัง เออครับพี่น้องครับอีไทยต้นแรกนะครับเด้อว่าแต่สีบ่พ่อเบิ่งที่
พอแต่ที่ว่าพ่อพ่อแล้ว
โอ้โห
กำลังพอกำลังพอ
เขาหามานะครับน้องพี่น้องเขาวันนี้เป็นวันที่เงียบนะครับถ้าบ่มีตัวใหญ่ๆตัวนั้นก็คือมันเงียบแห้งไดเออเงียบกิ๊บเลย
เงียบแห้ง ยาหน่อยๆก็มีตัวใหญ่ดินเบิ่งอยู่
แต่ตัวใหญ่ตัวนั้นล่ะก็ตั้งแต่เฮาหมางมานะครับเด้อ
ใหญ่
ตั้งแต่พูนมาถึงพี่บ่ทันดินเลย
ใหญ่ก็ดิ้นแล้วก็เงียบคือกันล่ะเอาจับขาไว้แล้วสิแป๊บ
เออครับเตะแหเทือสองเทือนึงแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
เออนี่นี่นี่คือความกังวลของเฮาอยู่นะครับเนาะ
ใหญ่แห้ง
เพราะมันคันมันออกมาโซ่โตโซ่หยังเนี่ยเอออย่างน้อยเฮาก็ได้ลุ้นว่ามันยังอยู่อยู่จังซี่ อันนี้มันเงียบไปเลยครับ โอ้ครับพี่น้องครับบ่เห็นเสยครับ เป็นไปได้จังไดครับ เขาไปในเขาไปในแหเราแต่ยังบ่ทันเต้นครับยังบ่ทันตีน้ำ แล้วก็เขาไปปุ๊บก็ยังบ่ทันเหยียบอีกตัวนั้นมันเกิดอิหยังขึ้น
ยังอยู่บ่
จนเฮาสิปิดแหนั่นแหละ เฮาตอนนี้เกิดประเด็นแล้วครับว่ายังอยู่บ่ครับตอนนี้
ยังอยู่บ่
แต่มาตีแหล่าสุดนั่นคืออยู่ในแหเด้อครับเด้อ
ไอ้ตัวนี้
คันออกได้นี่บ่ฮู้เลยว่าออกแต่วังใด สิออกได้จังใด
เชือกดังออก
มาครับปิดแหแล้วบัดนี้สิได้เข้าเลย เฮาสิได้ลุ้นกันเลยครับว่ามีปลาบ่มีปลาตัวนั้นสิอยู่บ่ ครับพี่น้องครับปลาตอง
เดี๋ยวก่อนเอาเตาออกก่อน บ่เห็นเลย อุ้ยเอาเว้ยกูอยากมันขบมือเว้ยเตามันดิ้น
เนี่ย เตา
ปล่อยลงแล้ว
ว้า
เอาออกจากแฮเลยเด้
ว้า
เห็นปะ
คือปลาปลาอย่างมาสดอ่อนนะ
โอ้ยมันดิ้นมือกัก
ปลาอย่างมาสดอ่อนนะ
อย่างเตาขบมือเว้ยจบไปทางไหนเตา
จกเข้าไปเอา
นี่ดิปลาคอตัวเดียวนี่บ่
ตัวนั้นแหละ
ตอนตีตั้มแฮแต่ว่า บัดต้น บ้าวางขันมันแห้งเด้
ตัวตีมันส้นๆแห้งๆมันไปใส่
ตัวใหญ่เงินที่ใส่ กันนาที
กระสั่งมันนี่กระสั่งไม้ด้วยครับเด้อบ่มีขวดครับบ่ได้ใส่ขวด
ก็เงืดอยู่ ป้านยังดิ้นเบิ่ง แต่ว่าขันต้นใหญ่มันเห็นแล้ว ขันคนซ้ำนี่ เห็นแล้ว
มาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ
มันบ่แมน บ่แมน
เรียบร้อยเลย
สั่ง อีหยังวะจัง
เช็ดมาอย่างดีครับ
ฮะ
บ่เติงบ่มีปลาอื่นซ้ำ
เอาปลาตอง
ปลาตอง
นี่มีแต่ตองที่นี่
เออเอามาเลย
ไปไหนจังไดเว้ย บ่หูเลย
ปลาอย่างดูหาตีนดืดๆ
ตุ่มตามตุ่มตามใช่ป่ะ
ตัวนี้ปลาตอง
ๆปลาอย่างมันหาตีนอ่อนดืดๆๆ
ปลาเตะเทแหลกตุ่มตามตุ่มตามปลาปลาโดได้
กันนาตี ขอว่าปลาโดตี
โด โดคักๆมันออกไปปองใด
มันออกได้จังใดวะ
โอ้ออกวังหันเด้อ้น
อีไทยฮะ
ออกวัง ตั้มอยู่ในด่างมองหัน
บ่
ออกออก
อันนั้นบ่ได้ออกเด้
ออกบ่ได้ออกเด้ยังมาส้นอยู่อยู่เด้ ปลาตองต้องงามเลยครับเด้อสำหรับปลาตองครับ นี่ ต้องงามเลย
กูก็งึดเลย
งงมันงงเลยครับครับออกไปแต่วังใดนี่แหละคือ โอ้
ผีหลอกบ่เว้ย
<laughs> ผีหลอก
ปลาใหญ่ๆว่าสองโต้คนไหนบ่แม่นว่าตัวเดียว
อ่าปลาบูครับปลาปลาจน
จนจน
ปลาจนครับนี่
โอ้ย ปลาต้นใน บ่แม่นได้เด้อเด้อ
เป็นไปได้จังใดครับ
มันแม่นบ่หรือว่าบ่ทันเห็น อ่ะบ่มีดอกบ่ทันเห็น
กันรุ่นนี้บ่ทันเห็นบ่แม่นแล้วเพราะว่าเออแหน้อยแห้ง
บ่แม่น เออเห็นมันหน่อย นี่นี่นี่
แต่เบิ่งสิได้ปลายังไม่เหลือครับดินมันค่อนข้างลมนะครับเด้อจะเอาหายากเนี่ย
เป็นจังไดท่านบ่ ปลาดุกไหม
ได้หรือบ่
ได้แล้ว โอ้ยเว้ย นี่ป้าไอ้ที่ เออ
พอพออีไทยบ่หยังบ่นี่ อุปการตีลงแห้งเอาเอาก็ได้นี่ครับอีไทยไงครับ
ใบไทย
เฮ้ยสุนเหี่ยมาแห้งกันเนาะ เอาเอานี่ นี่ตีนี่
เอาตัวนี้ตัวนี้
นี่มึงนี่
ตัวนี้ปลาดุกเอ้า
กลางครัวนี่
ตัวใหญ่เติบอยู่แล้ว
อ่าปลาดุกกันมาครับ ไปยัง
บ่มาแต่ปลาดุก
อยู่ในขี้ต้มเลย
โอ้ยปากกา
ปากกา มันคือบ่หยา
บ่มาแต่ปลาโดเท่านั้นล่ะอัน
กามันเท่านั้นแล้วปักมือคุณ
อัน อันต้องการ
ปักมือกูเนาะ
ออกได้อีหลีเว้ย
ออกได้บ่
ออกตอนไหนวะ
มันออกปองได้หรือเว้ย
ออกบ่มี
โอ้ยออกคน
ออกบ่ได้ดอก
น่ะ
มันบ่น่าสิออก
นี่สิดินแห้งซ้ำนี่
แต่สิว่าต้นสำนีดินแห้งขนาดนั้นแม่นบ่
มันแม่นบ่ บ่บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่น
ส่วนขาจะเจ็บอ๋อ
ดอก
ส่วนขาจะเจ็บเดี๋ยวพุ่นเนาะ
เสียงดังปะละคนกูน่ะ
บ่แม่น
<laughs> เสียงดังแห้งเลย ต้นที่มันมันสุนมันโอ้มันดังแห้งนะครับเด้อ แต่ก็บ่ทันมีผู้ใดเห็นดอกครับ
คือเบิ่งว่ามันต่ำเทียสุดท้ายแล้วมันเงียบปลาดุก มันต่ำเทียสุดท้ายแล้วมันเงียบไปเลยนี่กันนั่นติ
ฮะ งะ
นี่ว่ามันออกส่วงวังมันต่ำเทียสุดท้าย
บ่
ตีนแหมันเปิดบ่
มัน บ่มันอยากกินอยู่
บ่น่าว่าสิ
ขันยังอยู่มันก็
อ่ะปลาดุกครับโอ้
นี่ว่าบ่เห็นบ่มันตู้เนาะ
โหดุกใหญ่ <laughs> ดุกใหญ่ครับตัวนี้ครับ
อันยังอยู่น่ะคันคือปลาดุก
อ้วนดีสำนะ
เออ
มันสิได้หา
กำลังไข่
ใหญ่แห้ง
ยากอยู่แต่คันคือปลาคอ
ปลาดุกตัวนี้ตัวใหญ่แห้งครับ
เสียใจยังคักเลยว่าป้า
โน่ว่าสิได้ปลาใหญ่บ่แม่นเลย
ปลาซ่อนซ่อนแหตั้งสองซ่อนดังตั้งสองพื้น
ใจแห้งมัน ตั้งท่าท่าจุด
เออ ว่าเอาซั่วๆเลยเลยครับ
คิดว่า คิดว่าปลาโดใหญ่สิลอยมาตับ มันเตะแหปู่บัวอยู่แต่ว่า
ปลาจนตัวนี้ออก
พอว่ามันสิออกแต่พุ่นแล้ว
โอ้ปลาจน
ปลาจนตัวนี้อยู่อยู่นอกแห
กลางๆ
ฮะ
มันมาติดด่าง ปลาจน
ตีนมังจอดว่า
บ่เหลือ
แต่ปลาจนกับแห้งกันเด้อย่าลืมเลย
ออกไป
อันนี้เป็นว่านที่สองครับด้วยพี่น้องเด้อว่านนี้สีน้ำตื่นครับพี่น้องเพียงเขาเพียงเขาเลยครับ ตอนนี้กำลังเริ่มลือแล้วที่แน่เห็นคือแหนี่แหละ มามารอลุ้นเบิ่งว่าว่านที่สองสิได้ตื่มบ่ อ่ะ <laughs> อ่ะเริ่มลือแล้วครับเดี๋ยวมารอลุ้นตอนสุดท้ายเลยตอนงมเลยนะเผื่อกันบ่เสียเวลาเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับให้ลือซอยกันก่อน ผมว่าสิอัปเดตอันอยู่ในแหตอนงมบ่แม่นครับนี่ครับมาส้นแต่พี่แล้ว อ่ามาเดิมซ้ำนี่ปลาคอแต่ทางอ่าวยังได้อยู่ด้วยครับเด้อผลพันได้อยู่อีกตัวหนึงครับ
ต้นละ
นี่
เอ้ย
โอ้ปลาต้องสามตัว
ก็ต้องไหมเนี่ย
โอ้โหครับเป็นปลาต้องซ้ำครับ
น้ำตื้นนึงเด้อ
อ่าตอนนี้เพิ่นได้อยู่พุ่นนะครับเด้อ
บ่ตื้นบ่ดินบ่ดินบ่มี นี่ละ
อันนี้ประเดิมว่านที่สองครับเดี๋ยวเป็นปลาต้องกับปลาคอแล้วผมว่าสิไปอัปเดตให้เบิ่งต้นงมทีเดียวบ่แม่นครับมาติดเสยครับ
บ่นึกบ่ฟันเลย จะดู จะดูถูกน้ำตื้นได้ป่ะ
เออ
มันสิมามันบ่ได้ยาก
อันนี้คือน้ำระดับเพียงเขาเด้อครับเด้อ
บ่ยากเลย
อ่ามีเขาเนื้อพอเหรอ นี่ครับพี่น้องครับได้มาอีกแล้ว
โอ้
เบิ่งครับแน่ โอ้โห
ตัวใหญ่ครับเว้ย
เนี่ยว่าองค์ละแต่ตัวเดียวบ่แม่นครับบนเด็ดป่ะ มันเป็นสอง
เอ้า
มานี่มันเป็นสลิดแล้วครับวันนี้ครับ
ป้าน้ำตื้นมีป้าอยู่เด้อน้ำตื้น
กันสลิดถึงนี่ก็พอสลิดอยู่
เอออู้ตัวตัวของอ้าวนี่ตัวโถฝ่ามือเลยครับ
เออให้มันลิดเบิ่งตัวใหญ่แฮง เออตัวใหญ่แฮงตัวนี้
ใหญ่ๆนะครับเด้อเอาฝ่ามือขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้องครับใหญ่เด้อครับ นี่ๆๆของของ
เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มดึงก็
อู้ว่านี่มันเป็นสลิดนะครับ
นิดนึง
น้ำตื้นตัวนั่นสลิดอยู่น้ำตื้นครับวันนี้ ครับนะครับนี่ได้มาทีละสองละสองครับเด้อ คนไทยเบิ่งทีละสองละสองครับนี่
ปลาโคกๆก็ได้โต้สำนีละ
ไหลมาไหลมาแล้วครับโอ้
ตัวหน่อยก็ได้หลายโต้ก็เอา
ว่านี่กลายเป็นเอ่อได้ป้าหนาแหหลายเลยครับในด่างนะครับเนาะปลาในด่างก็คือ
ไอ้ล่ะแยกมา
ตอนนี้เอาเพิ่งนั่งปิดครับ
แยกเปิดดอก
ผู้ปิดกับปิดผู้จับปลากับจับอยู่นะครับเด้อ มาตะเบิ้งครับนำเพียงเขาครับดึงด่างออกดึงด่างออก นั่น
ออกไปแล้ว
ทั้งนอกเลยนั่น
ออกไปตี
นั่นครับ เอาแล้วครับเอาทันบ่
บ่ท่านมันออกในก้างไงวะบัดเวลาดึงก้างออกมันก็ออก
เรียบร้อย เออเรียบร้อยครับไปแล้วครับ
โอ้ ปลาคอหน่อย
แต่จะเป็นตะปูปลาคอละแนมๆมึงอืมเพราะว่าเป็นน้ำตื้นนะครับเด้อปลาคอปลาจนปลาดุกปูนนั่น
โอ้ยยัง
นั่นครับเห็นว่าครับ
ป้าละเนาะ
ยัง
เออมีปลาคอครับทั้งนั้น
อยู่บ่นอตีนข้างหุ่นเฮา
แต่เบิ้งต้นนั้นสิใหญ่สำไรครับอยู่ไทยแหให้เอาไปเบิ้งผมอ่อมไปเบิ้งก่อน
อุ้ยหลายอยู่ด้วยจะป้ายังป้ายัง
โอ้ยแต่มันไหล
ป้าสลิด
โอ้ย ไหลมาสลิดบ่
ปลาสลิดก็สร้างให้แต่มันหลาย สลิดก็เอา
แต่เบิ้งต้นนั้นสิใหญ่สำไรครับ
ได้มา
ได้ละปูดมาเลย
โอ้สลิดสลิด
สลิดบ่ โอ้สลิดเนาะเบิ่งโอ้สลิดครับทอผามือเลยครับเด้อ
ใหญ่
สลิดบางบ่
โอ้สลิดเพิ่น ไหบ่คนใหญ่ตัวนั้นอยู่ไส
ไป
นั่นนั่นนั่นครับเอาแล้วครับเอาแล้ว
ตัวพูดไหนไหนตัวพูดละ
บ่ถึงบ่ถึงอ้นบ่ถึงอ้นอ้นรัดอยู่
ลบมาแล้วมาบ่ทันหอย
อ้นรัดอยู่บ่ถึง
โอ้ยขี้ดินลมเดิมเอาบ่ทัน
แน่แต่เบิ่งบ่ได้สิได้ครับ
ไปเบิ่ง บ่มีข้างหน้าเจ้านี่
บ่ถึงอ้นเด้อมองนี่
ไปแล้ว
โอ้นั่นพูด
นั่นนั่นอยู่หันอยู่นั่น
เฮ้ย
นี่
อู้เร็วแฮง
เดี๋ยวสิรัดวินเดี๋ยวรัดให้
พอตีเร็วแฮง
เดี๋ยวรัดให้
ระวังเห็นแล้วบ่
ได้แล้วบ่
อันนี้ปลาสลิดปลาสลิด
แน่
เอาไปทางใดบ่
ปลาคอไปพูด
อ้นรัดไปแล้วนี่
ปลาสลิดก่อน เดี๋ยวอยู่แถวนั้นละ
<coughs> อ้นยืนรัดไว้นี่บ่เห็นหมาเด้
เร็วแห้งเลยผีบ่าโอ้ปลาสลิดกับตัวใหญ่พุ่นเลย
โอ้โห ไห้นี่นี่นี่เอานี่นี่นี่เออเอออายุปะ
ได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อยเออยังเอาเหยียบครับมาตีโดนยังมา
ขอบนใหญ่แห้งดอก
นี่ครับโอ้โหสลิดใหญ่เลยครับเด้อ
ปลาสลิดกับแม่ใหญ่พุ่นเว้ย
เนี่ยมันดีดเหมือนสิใหญ่ละเนี่ยว่ามันน้ำตื้นมันเลยดีดแห้ง
อุ้ยเนี่ยปลาสลิดนี่
ไอ
โอ้ปลาสลิด
โอ้โห
มีทุกบ่โอ้ปลาคอ
โอ้โห นี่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  ปึ้งปลาคอปลาคอหน่อยได้
ปลาหยัง เออไอ้ที่รัดเอา
อ้าวเนี่ยจับแล้วจับให้แล้วนี่ นี่ไหนล่ะ
น้ำเป็ดกล้องวะ
เออโอเคครับ
น้ำน้ำตื้นมันก็มีตัว
คนนั้นมาติดติดโอนกัน
น้ำตื้นก็มีหลายตัว
บ่มี
บ่มีคนไหลนะ
<laughs> ป่าจวดครับ
ได้แล้ว
น่าปัญหาเอาปลาคอกันครับ
นี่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 
ครับ
พอมีบ่ดิ่งพอดิ่ง
ปีลงไตเลยเวลาปิดปีลงไตเลยเดิมมันยังไงมันจะบ่ได้สอนหูปีลงไตเลยนะ เออนั่นแหละจะไปสอน มา รุ่นต่อครับ
หาไหม หลุดต่อ
พอสินั่งถาเลยมันเขามาหาคาอุ่นนี่ เลยได้บอกเนี่ย
ได้แล้วนี่
ไปยัง
เออโอ้โหคือกันเป็นปลาคอ
ปลาคอบ่
นี่
ปลาคอครับโอ้ปลาตัวนี้ดำดำเมี่ยมเลยครับ
คอคอยาดี
มันรู้สึกว่าปลาจน โอ้ป้านี่มันเป็นปลาคอครับอันนี้
นี่ก็ตัวใหญ่ดิ
โอ้นี่ปลาสลิดเด้อ
<laughs>
ปลาคอกับตัวงามดิ ปลาสลิดกับตัวใหญ่
สลิดกับปลาคอครับที่ขึ้นตอนนี้นะครับเด้อ
โอ้สลิดใหญ่
เออบึงปลาสลิด
ได้เนื้อหลายตัวเตออยู่เด้อ
บึงปลาสลิดเพิ่น
ปลาสลิด
ต้นนี้ต้นนี้ตัวก้มครับต้นนี้
ปลาสลิดเอียง
นี่ปลาเอออันนี้ปลาสลิดอ้วนครับต้นนี้ แต่ขันอีกแบบนึงมันสิแบตใหญ่เลย
บ่บ่แม่นมีเป็นบางบ่อเด้มีสูบ่อเลยต้นนี้ ปลาสลิด
ถ้าเบิ่งผู้ใดสิได้อีกสิยามมาหา
ปลาสลิด
สิดักตาได้บ่
สลิดบ่เออสลิดสลิด
ยังได้
น่า
อันนี้ว่าต้นต้นแบน
ใหญ่เติบอยู่
ใหญ่อีหลีปลาสลิดอ้วน
ตัวใหญ่ๆเนาะว่ะ
ต้นนี้แบน
ปลาสลิดจะแม่นอ้วน
โอ้
กำ เป้เลยเลย
ขึ้น ขึ้นปะขอหน่อย
ขอหน่อย <laughs> โอ้ขอหน่อยก็มา
หน่อยก็หน่อยพูดดูเว้ย
หน่อยแห้งเลย
ตัวหน่อยแล้วตัวกันเงียบแบบไง
ใหญ่ก็ใหญ่เอาโพดเว้ย
ตัวโอ้ยไปตัวเงี้ยฮะ
อุ้ยนี่นี่ นี่ตัวใหญ่
ไปโอ
เอ้ อ
ครับ
ตัวใหญ่เลยเว้ย
เบิ่งครับโต้ทอผามือเลยครับเด้อ
ปลาสลิด
นี่ไง
ตัวเมื่อกี้อ่อนยศไปตัวเมื่อกี้
ปลาหยัง
ปลาปิ้ง
ปลากิ่งบ่
ปลาปิ้ง
อย่าให้มาทางนี้เด้อ
ปลานี่ปลาอันตราย
ปลาตัวไรครับพี่น้องครับ
อย่าให้มาทางนี้เด้อ
โอ้แต่เอียงดูดขาไปยังเอ้า
ปลาอันตรายปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก เออครับปลาดุกเป็นต้นแหละครับ อ่าพอได้แต่หมองเดียวเลยครับเด้อสลิดไงครับ
เล่นแต่ตัวใหญ่เลยเว้ย
โอ้บ้านนี่ผัดเป็นปลาสลิดนะครับเด้อสำหรับน้ำตื้นครับ
บ้านสลิดใหญ่เนาะ นี่
นั่นโอ
นั่นลูกให้ญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
งามครับงาม
งามงามงาม งามงามอยู่
เออ ขอทายครับ
ว่าอีเป็นหยัง
มีวะ
สลิดดิ
บ่เออไปหา
ตัวใหญ่เติบอยู่ดอก
เนี่ย เดี๋ยวปืดปืดออกจากขาอ่อนเมื่อกี้ไปใส่ละ
กับบ่หน่อยแฮะ นี่ มือเจ้าบ่
ปืดปืดปืดจากขาอ่อน
เนี่ย รุดแล้วน่ารุดออ่กเลย
แน
เดี๋ยวออกเฮือนไหน
รุดออกจากมือตี
มึงละ
เดี๋ยวออกจากมืออยู่ในแหบ่
บ่แล้ว
ไปเลยแล้ว <laughs> ไปจอย ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาขึ้นมาด้านบนละมาเบิ่งครับว่าเขาได้สำใดนี่ครับเบิ่งด้านข้างโอ้เป็นปลาสลิดนะครับเด้อที่เป็นพระเอกสำหรับมื้อนี้ครับ
ปลาสลิดสลิดใหญ่
นี่
สลิดกับ
เดี๋ยว
อันนี้คือป้าแล้วก็บักหอยสลิดนะครับ
สลิดไง
อืม
ที่ผสมกันอยู่แต่บ่ฮู้ได้ว่าบักหอยหลายสำใด
เดี๋ยวจะเทให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเทให้เบิ่ง
มาเทออกก็ฮู้ละ
เทออก
สองวานรวมกันนะครับเด้อ มื้อนี้ว่าแต่สิเจ็บบ่เจ็บครับพี่น้องครับ อ่ามันก็ได้ได้อยู่เรื่อยอยู่แต่มันบ่มันบ่มีแบบที่เด็ดที่หยังครับเป็นเป็นป้าแบบปกติเลยนะ บ่มีแบบป้าใหญ่ป้าหยังครับ ทั่วไปเลย ตัวนี้บ่ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> นี่แหละ เบิ่นอย่างอีดีซ้ำ
สลิด สลิดบ่
โอ้สลิดเบิดอ้อยต่อยเลยสลิดอย่างเดียว
มีแต่ใหญ่เลยไดเนี่ย
สลิดอย่างเดียว
เออ
บ่มีหยังเลย
อย่า
อีไทยอีไทยตัวเดียวดิ โอ้โห มาครับเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งปั้นดอกปั้นเป็นสามเด้อ
บัดสดใสสลิดนำมาเลย
โตเดียวก็หรอ
มันเป็นสามเออเอาบุกหอยออกไปเบิ่งนะให้เห็นแตะป้าเบิ่งเนี่ย มันเป็นจังได โอ้นี่ครับแสดงว่าบุกหอยบ่หลายครับเป็นเป็นป่าครับ
นี่ นี่เก็บปลาสลิดใส่คุ เก็บปลาสลิดออกมาใส่คุ
เดี๋ยวถ่ายให้หรอบ่
แยกเป็นกลุ่ม
เอาปลาดุกนะออกไปก่อนบ้ามันดิ่น
ฮะ
ปลามันดิ้นปลาเอาปลาดุกแล้วออกไปมันดิ้น
โอ้ปลาดุกโอ้ยปลาดุกหลายตัวอยู่
ปลาดุกหลายโตเติบอยู่ได้
มันดิ้น เอาปลาดุกใส่มันดิ้นเออ
กูจับได้หลายตัวคือหลายตัว
เอาดูก่อนเออปลาสลิดบ่ค่อยดิ้น
เออจับเข้ามาบ่ได้หาเมีย
ยังสิปั้นได้
โอ้ยปลาดุกตัว
อ่า
เนี่ย
นั่น
ระวังเด้อระวัง
มาเจ็บตอนอยู่ทั้งโคกของพ่อแห้งเลยเสียของ
ปลาดุกหลายอยู่เนาะ หลายเติบอยู่ตัวโอ้ปลางามๆหลายอยู่เด้อนี่เด้อ
<laughs> เอา ปั้นเลย
เอ้ยปลาสลิดก็บ่ได้โตขี้ลายเด้อ
เออ เออ
ปลาดุกได้ยักตัวปลาดุกได้สี่ครับ ปลาดุกได้สี่แล้วก็พวกปลาเหย้าพวกปลาคอปลาจุนสิได้หลาย เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งปลาสลิดแต่ละแม่ครับนี่
เออ เออ
เอาปลาสลิดเอานี่เอาก่อน นี่ครับนี่เห็นบ่ทอมือเลยครับ ใหญ่เลยครับเด้อ สำหรับปลาสลิดนี่ใหญ่เลยครับสำหรับห้วยนี่
ปลากลางปลาส้นปลาคอเออ
แล้วก็สีดำดีดำเมี่ยมปึ๊บเลย
ห่วยได้ป้าแปลกเว้ย
<laughs>
ป้ายหลายสี เออแปลกเว้ย
โอ้
พี่แต่ว่าปลาโดบ่ได้เนาะ
อืม
ปลาโดออกไปเลย
นี่ครับพี่น้องครับ
เสียดาย
อืม อ้าวปลาสลิดเบิด
ออกแบบ ออกแบบว่าบริหูโต้เลยเลยครับ
บัดนี้ปลาก้า
ออกออกแบบมิดไปเลย บ่ส้นแหส้นยังออกออกแบบหายไปซื่อนี่แหละ ใจเย็นใจเย็น
ใส่ต้น
ว่าต้องมาใส่รถ
อืม อืม อืมให้ละวันเนี่ย
ผีเอาใส่ตัวผีนะ
แต่ตัวนี้มันใส่อยู่
นี่ตัวนั้น
เออตัวนั้นมันใส่
ปลาขาว
อืม
เออ
อ้าว
ปะต้อง
เออ
ปลาตอง
ปลาต้อง
อืมปะต้อง
ปลาตอง
เออปลาต้องกับแม่ใหญ่อยู่ตัวเด้อ
อ่าปะต้องอีกตัวหนึ่งเนาะจังสิพูดกันปะต้องอีกตัวหนึ่งของนั่นอิ่มใส่เลย
ปลาต้องกับแม่ใหญ่
ตอง
ตัวหนึ่งบ่มีเนาะ
เอาคอใส่แทน
เอาปลาคอผสมกัน
ตอง
เอาคอไปโหลดเออ
เออ
คอ
ไปเลย
อ่า
อืม
แม่คอตัวนั้นมันได้ใส่
อืมใส่กะใส่ตัว
ผมใส่มันอย่างไรพุ่นเออพ่ออันนั้นพ่อแล้วเออ
เออ
มาเริ่มใหม่วันนี้
อืม
โอ้ได้หลายอยู่เด้อ
คือ ปลากลาง
ได้พูดละหลายอยู่เด้อดีเด้อ
อืม
เออ
เออตกอยู่พูละสองโลอยู่ครับ
เอาละ
โอ้เดี๋ยวหลายอยู่เด้หลายแล้วเนาะพูดปลาดุกอีกดิ
สองโลอยู่
เออ
อืม
สองโลอยู่หุ่นปะไง
อืม เอาแล้วเอาแล้วปลามันดีดปลามันดีด
อ่านั่นมันตัวใหญ่เอาตัวใหญ่นั่นใส่เลย นั่น ตัวใหญ่นั่นไปแล้วจากกล้องนี่
ออกจากตั้งไหน
เออ
อืม
วางเบา
อ้าว
เออ คูณวะ
อืม
พอดีเลยวะ
มันก็พอดีดิปั้นให้มันพอดี
ปลาดุกอีกดิ
ฮะ
เอาบัดนี้จับจับจับออกก่อนจับออกก่อนมันภาษาตรงนี้
เอาเลยเอาเลยจับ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 เลย เบอร์เท่ากล้องไหนเอาเลยมันสีมันสีเต้นปลามันเต้นปลามันเต้น
จับออกแล้วบัดนี้
นะครับพี่น้องนะครับเด้อเบอร์กล้องนะครับเด้อนี่แต่ละกล้องครับ
จับออกแล้วจะค่อยเอาเอาถุงที่ละทิศทวะ
ไอ้ถุงให้เอา เอาเนี่ย
ถุง จับออกแล้วจะค่อยเอาปลาดุกใส่ถุงให้ มันจังบ่ดี
นี่ครับเดี๋ยวปั่นไปกิน
เดี๋ยวหลายเต็มเลยเด้อพี่น้องเลย
<laughs> เดี๋ยวให้แล้วให้เบิ้งให้เบิ้งเพิ่นจับได้เพิ่นสั่งเบิ่งกันเท่าไหร่เรามีสองดูอยู่นะ หนักๆแน่บ่
นักเติมอยู่
น่ะครับมันสิไปใส่เสียโลกลัวเออ
โลกลัว โลกลัวอยู่
โลเกือบสองหมื่นละ
อ่าบัดนี้จับปลาดุกใส่
เอ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แห้ง
เอาปลาดุกเยอะไปโหลด
หลังมือก่อน
ตัวนี้ตัวใหญ่แห้งเอ้า
เอาปลาดุกเอาปลาดุกไงไปโหลดตัวหนึ่งพูดตัวละตัวอ้าวตัวหนึ่ง
เอาผลตัวนี่เอา
เออ
ตัวไป
นั่นแหละเอาไปโหลดผู้ตัวไง
นั่นเอาไป
นี่ครับพี่น้องครับก็มีประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ได้กินข้าวปลาครับเนื่องจากอากาศร้อนแห้งนะครับเด้อ เอาแค่สามสี่คนเฮ็ดให้น้ำตื้นๆอากาศร้อนๆครับมื้อนี้ทั้งบ้านพี่น้องก็คงสิร้อนบ่ต่างกันนะครับเนาะอ่อนว่าอ่อนเสือเลยต้องเป็นจังซั่นแท้
อ่อนแก่อีหลี
เออกินข้าวบ่แซ่บเลยครับ มื้อนี้ได้คนอ่อนล้าอ่อนแรงมันก็เลยบ่อยากเข้าเลย
ต้องคือฝนสิตกน้ำ
อ่า
ย่านเนาะ
มาเอาเอาเราสู้ขึ้นบ้าง ไหนไหนนี่ครับป้าบึกซุป้านะครับร่วมกันนี่นี่
ป้าถูกป้า
เออสองโลอ่ะเออก็เอาปลาดุกใส่มันหน่อยสองโลอยู่
ได้สองโลกว่า บ่ถึงทางมันยังหน่อยเลย เออเอาเบิดหมด
<laughs>
โอเคครับพี่น้องครับถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจคลิปนี้นะครับด้วยพี่น้องเด้อเราลุ้นเบิ่งมื้อหน้าเราจะไปหากินทางใดเราติดตามเบิ่งสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ